สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีครับ วันอังคารที่ ห้า ตุลาคมครับ ฟุตบอลยังคงมีเตะกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ดูแล้วมีหนึ่งคู่ครับที่น่าสนใจก็เลยหยิบมาฝากกันนั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับรบกวนนิดนึงนะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลใหม่ๆแบบนี้ทุกวันนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันครับ ไปขอบคุณสปอนเซอร์ช่วงนี้ของเราก่อนครับ กับทางด้านของ ดาฟาเบทครับ ใครสนใจหาการลงทุนดีๆ แอดไลน์ไปได้ครับที่ แอท ดี เอฟ Club นะครับเน้นย้ำ แอท ดี เอฟ Club นะครับที่ ไลน์ แอดที่อยู่ด้านขวามือบนของท่านตอนนี้ได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือหากใครสนใจทีเด็ดสามเซียนครับชัดเจนแม่นยำต้องสามเซียนเท่านั้นครับก็แอดไลน์ไปได้ครับที่ตัวหนังสือสีเหลืองที่เลื่อนอยู่ด้านล่างเลยนะครับที่ แอท อาร์ พี จี หนึ่งหกศูนย์ห้า เค นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยครับฟุตบอลที่ผมมองว่าน่าสนใจในคลิปนี้ครับมีเพียงแค่คู่เดียวครับก็คือศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เร็ตเท่นนะครับเป็นคู่ระหว่างวัตเทลัสพบกับทางของโกเตนเบิร์กนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นไปในทิศทางไหนไปว่าด้วยเรื่องของสถิติในการเจอกันสักนิดหนึ่งครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดครับผลปรากฏว่าในบ้านของโกเตนเบิร์กเป็นโกเตนเบิร์กที่สามารถเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเรามองในเรื่องของภาพรวมครับบอลคู่นี้ผลงานต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันจริงๆครับไม่ว่าทีมไหนจะเล่นเป็นเจ้าบ้านพวกเขาไม่เคยแพ้เลยนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดกันสักนิดหนึ่งครับเจ้าถิ่นวัตเทลาสต้องบอกว่าช่วงหลังนะครับจากห้าเกมหลังสุดก็ดูแล้วยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะครับชนะไปหนึ่งเสมอสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนะครับล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้วานาโมนะครับสามประตูต่อสองนั่นเองนะครับ ส่วนเกมในบ้านห้าเกมหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาครับในชั่วโมงนี้นะครับสำหรับเจ้าถิ่นวาเทลาสนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับโกเทนเบิร์กนัดล่าสุดทำได้ดีครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะออกไกลไป สองหนึ่ง นะครับแต่ถ้ามองภาพรวมห้าเกมหลังสุดถือว่าดีขึ้นนะครับเพราะว่าชนะไปได้ถึงสามเลยนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับแพ้ล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้แลนสโคน่านะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนผลงานเกมไปเยือนครับวัดจากสามเกมหลังสุดถือว่าไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าชนะไปสองแล้วก็แพ้หนึ่งนั่นเองนะครับคู่นี้หากมองเรื่องของภาพรวมแล้วครับบวกกับราคาที่เจ้าถิ่นเปิดมาเพียงแค่กักๆนะครับเปิดในฐานะเจ้าบ้านเท่านั้นครับก็คือต่อปอปอนะครับ ภาพรวมฟอร์มชั่วโมงนี้นะครับผมยังอยากให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างของโกเทนเบิร์กนะครับเพราะว่าถ้าเรามองภาพรวมกันจริงๆฟอร์มล่าสุดบวกกับเกมรับนะครับที่ค่อนข้างจะเสียประตูง่ายในช่วงหลัง เชื่อว่าเกมนี้นะครับเจ้าบ้านไม่น่าจะไหวนะครับและที่สำคัญก็คือฟอร์มของโกเทนเบิร์กในช่วงหลังก็สามารถที่จะเจาะประตูคู่แข่งได้อย่างเรื่อยๆนั่นเองนะครับ คู่นี้เชียร์โกเทนเบิร์กครับในศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนนะครับ อ่ะมีความคิดเห็นกันยังไงนะครับเชียร์ทีมไหนกันวันนี้คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้เอามาฝากแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ